ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
22 นัดมีอยู่ 26 คะแนนครับก็การท่าเรือต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อพลา บารอสไทเดลี่และก็ฟิลิปเป้อโมริมครับส่วนทางฝั่งสุโขทัย FC มาในระบบ 4-4-2 ครับ
เกมที่แพทสเตเดียมเริ่มนะครับเจ้าถิ่นการท่าเรือในชุดน้ำเงิน เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน แต่ลูกนี้โบนิยาช่วยได้แต่บอลมาถึงบอลชิตคืนกลับมาหยอดเข้าไปได้มงโอ้โหบินปัดนะครับกิติพันธ์โอ้โห บินปัดน่าจะเป็นธนาสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวดู ไม่ใช่เป็นบาลอสทาเดลี่นะครับ
เป็นบารอสนะครับ นาสิทธิ์เป็นคนเปิดนะครับแล้วบารอสนี่ สะบัดศีรษะโขกเต็ม
ทาเดลี่กระดกเบาๆธนาสิทธิ์ลูกนี้ล้มลงไปแต่ว่ายังได้อยู่เอาละครับลูกนี้ได้ยิงโอ้โห เฟลิเป้อโมริม
ข้ามคานออกไปครับดูครับ นี่ครับผู้สินปล่อยให้เล่นแล้ว ได้ยิงนะครับมีสลิงคานมาบีบคนหนึ่งครับแต่ว่า ยิงไม่ดีเองครับแม่ นี่ครับถือว่าปล่อยเป็นลูกได้เปรียบได้ดีเลยครับแต่ว่าจังหวะยิงสุดท้ายนี่
ตวัดมาโบนิยาให้ชาวสิทธิ์เปิดขึ้นหน้าไปเดลสันโบนิยาหลุดมาเอาครับลูกนี้คนเดียวต้องยิงครับโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงกรอบเกือบมีกดยิง
นี่ครับ โอ้โหนี่วิ่งอ้อมหลังชาลีครับมาปรับตัวไม่ทันครับแล้วเลือก ช้าไปนิดนึงครับทำให้โดนธนบุญบังนะครับ สุดท้ายเลือกยิงมุมแคบแต่ว่าบอลมันเข้าข้างหน้าต่างนะครับ
แย่งอีกทียังได้ดีคืนให้โนบุรุ จตุรพัฒน์โนบุรุครับโดนทำฟาวโดยเนลสันโบนิยานะครับ
แต่มีไปนอกเกมนะครับทางโนบุรุเนี่ยแล้วโดนไปครับใบเหลืองของ
ทางวรชิต ได้บุกใหม่วรชิตเข้าช่องมาให้กับจตุรพัฒน์จับหนึ่งจังหวะและหยอดด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้ขึ้นโมงกันแล้วก็ยิงครับปฐมพลทำประตูให้กับการท่าเรือขึ้นนำจนได้นาทีที่ 40 โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ดูภาพช้าครับบอลจากทางซ้ายครับจตุรพัฒน์ เปิดมาแล้วคนหม่งตั้งนี่เป็น เหมือนจะเป็นฟิลิปเป้ครับ แล้วปฐมพลเนี่ยอยู่ตรงนั้น ถอยมาแล้วก็ ยิงเข้าไปครับวอลเล่เข้าไปเลย
เฟลิเป้เนี่ยน่าจะโหม่งไปโดนทางหลังของทางทาเดลี่นะครับแล้วมาตั้งให้กับปฐมพลพอดี เนี่ยมันเหมือนกับแย่งกันโหม่งนะครับแต่กลายเป็นดีเกม ปิดเกมแล้วครับ แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับด้วยสกอร์ท่าเรือออกนำสุโขทัยไป1-0นะครับ
ก็ได้ประตูนำนะครับจากคนนี้นะครับปฐมพลเจริญ
เอาครับมาชมเกมในครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้สุโขทัยส่งยาขยันของแนวหลังท่าเรือมาให้แล้วนะครับโนบรุอ้าวโดนโฉยอีกแล้วแต่ว่าลูกนี้ยังแก้ได้แต่มาเข้าทางของจักริดไหลให้บาโจจอนบาโจลองยิงลูกนี้ หลุดกรอบออกไปครับมีผู้เล่นสุโขทัยที่นอนเจ็บ
เป็นบอลจาก ธนบูรณ์นะครับให้นบรุจับแล้วช้าโอ้โหช้าเองครับ แล้วดูแล้วเหมือนจะฟาวล์ด้วยครับแต่ว่า ผู้ตัดสินให้เล่นไปเลยครับ สุดท้ายจอห์นบักโจ้ได้จบแต่ว่าบอลผ่านหน้าปากประตูออกไป
บาโจตั้งลำได้บาโจจิ้มแล้ววิ่งอ้อมเอาครับบาโจยังตามมาเล่นได้บาโจเปิดเข้ามาลูกนี้ โบนิยาโฉบมาแต่เป็นธนบูรณ์นะครับที่ตามมาบังไว้
นี่ครับลงมาแล้วเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมไปเลยครับแตะหนีชาลิครับแล้วเปิดเข้ามาดิโอ้โหธนบูรณ์ไม่มาดิได้หม่งแน่ครับโบนิยา
แล้วเอาแล้วครับเลอสันบ้างเลอสันได้บอลแต่ว่าธนาสิทธิ์มาเก็บงานแล้วก็ลูกนี้งานไม่ละเอียดก็งาน
เลอสันเนี่ยเอาบอลไปแล้ว แล้วโอ้โหเสียบอันตรายมากครับ
เฟลิเป้เปิดโด่งๆมาให้กับบาลอสทาเดลี่ แต่งมาเข้าซ้ายโอ้โห
ดูครับหลุดไปนี่ไม่ล้ำหน้านะครับ มีทางฝั่งธนาสิทธิ์เนี่ยรออยู่ครับทางเสาไกลแต่ว่าโอ้โหล็อกมายิงเองด้วยซ้ายแล้วมัน ห่างเยอะครับผิดเหลี่ยมไปเยอะเลยครับโอ้โหช้อนใต้ลูกนี่
เฟลิเป้อโมริม เฟลิเป้โดนสกัด เป็นปียราชนะไปทำฟาวล์นะครับ เท้าขวาเปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงโอ้โหยังโดนปัดทิ้งไว้ได้ แม่กิติพัฒน์ก็ยังไวนะครับบินปัด
ย้ำมาทางบักโจแต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โหทานเดลี่ได้โหมอีกแล้ว super save ครับของกิติพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ลูกเปิดของวรชิตครับ บอลมันอาจจะไม่ห่างตัวมากแต่ถือว่าเซฟได้ดีครับกิติพันธ์ ใช้สองมือครับทุบออกไป
บาโจ จอนบาโจ ลากมาโดนโนบุรุมาสไลด์ฟาวครับ โนบุรุชิมุระโดนใบเหลืองด้วย อ้าว ให้เป็นบอลชิต ลูกฟรีคิกของสุโขทัยปิยราชเปิดลูกนี้มาบาโจโอ้โห สมพรยศบินปัดออกไปได้นะครับลูกโมงบา
ลูกเปิดของปิยราชมาแล้วบักโจ้มงแบบโอ้โหกลับหลังครับโอ้โห นี่มงยากนะครับเนี่ย แต่ว่ายังมงได้โอ้โหแล้วตรงนั้นมีชาลีครับที่รูปร่างสูงใหญ่
ปิยราชหยอดมาลูกนี้กฤษณะจะไปข้างหน้าแล้วก็มาถึงตรงเนลสันโบนินยากระดกแล้วโอ้โหข้ามคาน โอ้โไม่ได้
บอลหยอดมาแล้วสกัดกันไม่ขาดครับกฤษณะเกี่ยวมาแล้วอัสนาวีไปเกี่ยวบอลแล้วเตะไม่โดนครับสุดท้ายบอลไปถึงโบนิยายกแล้วโอ้โห ข้ามตัวของสมพรไปแล้วครับแต่ว่าข้ามคานไปด้วยครับนี่ครับกฤษณะเนี่ยไปผูกพันกับอัสนาวีทำให้เตะบอลไม่โดนครับดูครับเนี่ย สุดท้ายบอลมาถึงโบนิยายกบอลข้ามสมพรไปแล้วแต่ว่า แม่มันไปตกเข้า
แล้วครับเฟลิเป้ลากมาเฟลิเป้ตบกับอัสนาวีโอ้โห เร่งจังหวะยิงไปหน่อย
จากแถว2นะครับแต่ว่าตรงนั้นมีณัฐวุฒิเนี่ยไม่จ่ายเลยครับไม่เลือก อัสนาวีโอ้โห ยิงนี่น่าผิดหวังครับมันเท้าซ้ายที่อาจจะไม่ถนัดครับแต่ว่ายิง โดนบอลแบบเฉือนๆแล้วออกไปไกลเลยครับ
โอ้โหพลาดนาวีลากมาอาสนาวีฝากบอลมาสั้นๆเอาครับบอลชิดให้บอลมาจังหวะนี้ยิงโดนเฟลิเป้โอ้โหแล้วก็เฟลิเป้อีกทีหนึ่งฟาวครับ โอ้โหเฟลิเป้
ที่ลุยมาสวยมากครับแล้วผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบครับแล้วบอลชิดต่อไปที่ ฟิลิปเป้เลือกยิงแล้วโอ้โหยิงไม่ดีเลยครับ <laughs> คือยิงไปตรงตัวแบบเต็มๆของกิติพันธ์เลยดูครับ
โอ้โหแบบ ถ้าจะดูจากอากัปกิริยาอาการเขาเนี่ยคือเขาเกร็งมากนะครับ คือเหมือนเขากดดันแล้วลูกนี้มาณัฐวุฒิแล้วก็ทาเดลี่แต่งแล้วก็แม่พยายามจะยิงฝืนยิงเลยครับ
แล้วจังหวะนี้พยายามหาเหลี่ยมยิงเองครับบาลอเทลลี่ ดูครับจับแล้วโดนรุมอยู่3คน สุดท้ายยิงไปฉลับแล้วก็ออก ทำขาดออกไปนะครับ โอ้โหมันยากจริงๆครับ
ไม่คือพอช้าปุ๊บเนี่ยนะครับก็ ช่องปิดหมดแล้ว สมพร และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหการท่าเรือหืดจับเหมือนกันนะครับ กว่าที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไป 1-0 แล้วก็จอห์นบัตโจโดนใบเหลืองจากการไปโวยผู้ตัดสินนะครับเรื่องของการทดเวลา
ก็ได้ประตูชัยจาก
โอ้โห
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ